สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ ในค่ำคืนนี้แม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่าถ้าคุณเลือกที่จะเงียบ หรือเดินออกจากความสัมพันธ์ <coughs> เขาจะรู้สึกอย่างไร และเขาจะ action อะไรไหมในคะ Queen of Pentacles Tower The Magician Stand Queen of Swords Two of Swords Nine of Cups Six of Cups Justice The World แม่หมอมองว่า เขาไม่เขาไม่คิด เขาไม่เคยคิดเลยที่จะ ตัดความสัมพันธ์ เขาไม่เคยคิดที่จะหยุดความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา และเขาก็ไม่คิดว่าคุณจะ จะทำเช่นกันนะ ถ้า topic คือถ้าคุณเลือกที่จะหยุดนิ่งหรือเดินออกมาจากความสัมพันธ์ เงียบหายอะไรเงี้ยนะคะ เขาไม่เคยคิดเลยว่าคุณจะจะทำได้อะไรเงี้ย แล้วแล้วเขารู้สึกแบบ ฮะ มันเกิดอะไรขึ้น แล้วอยู่ๆคุณเงียบไปเพราะอะไร ทำไมยังไงเมื่อไหร่ กับใครอะไรแบบประมาณนี้หมายหมายถึงแบบมันมันมันเซอร์ไพรส์เกินไปอ่ะ อืมเซอร์ไพรส์อ่ะเขาไม่คาดคิดเลย ว่าคุณที่คนที่เคยแบบใจดีกับเขาอ่ะ ไม่เคยคิดเลยว่าคุณจะจะเลือกที่จะนิ่งเงียบและห่างออกจากความสัมพันธ์ได้อะไรประมาณนี้นะ อืม ความคิดของเขาอะเออแล้วก็ในความรู้สึกที่แบบถ้าคุณเงียบอย่างเงี้ยนะเขาก็ยังเขาก็ยังไม่มั่นใจอะนะคะ ว่าเขาจะยังไงดีจะเอายังไงดี เพราะว่าเขาเนี่ยมีพลังงานดึง เพราะว่าเขาเนี่ยยังรักคุณมาก คุณเนี่ยมีพลังงานดึงดูดเขามากๆอยู่นะคะ แล้วเขาก็แบบเหมือนกับว่า ก็ยังรักอยู่อ่ะ ก็ตามส่อง ตามส่องเลยแหละ เพราะว่าเขารักคุณหมดหัวใจแล้ว แต่ว่าก็คือมัน action กันไม่ได้อะนะ อืม เนี่ย justice มาบอกว่า มันมีความที่จะต้อง รักษา ระดับ <coughs> รักษาระดับ การ action ระหว่างกันมันมีความแตกต่างกัน แต่ว่าภายใต้ความ เงียบนั้นก็คือรักกันน่ะนะคะ เขายังมีความผูกพันกับคุณมากๆอะค่ะ คุณยังมีพลังงานดึงดูดกับเขา มากๆ เขา ตัดใจจากคุณไม่ได้นะคะ ในความรู้สึก อืม แล้วถ้า แบบเออตกอกตกใจนะว่า <coughs> คุณจะ นิ่งเงียบไปได้หรอ แล้วแบบนิ่งเงียบจริงๆเขายังตัดอกตัดใจจากคุณไม่ได้ เพราะว่าเนื่องจากมัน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  กระทันหันเกินไปอะเนาะ <coughs> แล้วทีนี้เขาจะ action อะไรไหม action ของเขาหลังจากที่เราเลือกที่จะเงียบ action ของเขาคืออะไร ในเมื่อเขาตัดอกตัดใจไม่ได้แล้วเขาจะทำอย่างไรนะคะ หล่นออกมาแล้วนะคะ เป็นใบเดิม นะเขาจะทำอย่างไร หล่นออกมาก็คือเขารอคอย รอคอยคนที่เป็นที่รักของเขา ด้วยใจจดใจจ่อด้วยความแบบ ยุติธรรมด้วยความแบบ ถูกต้อง รอคอยความถูกต้อง รอคอยเอ่อโอกาสและเวลา ที่จะ take action กับคุณในเรื่องของความถูกต้อง แล้วเขาก็เครียดมาก เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์ แล้วเขาคิดถึงคุณมากๆ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ไม่รู้จะพัฒนาความสัมพันธ์อย่างไร แต่เขาพยายาม เขา น่าจะพยายามอะ พยายามที่จะติดต่อสื่อสารกับคุณอยู่ตลอด พยายามส่องคุณดูคุณติดตามคุณ เอ่อทางโลกโซเชียลนะคะ อืม ว้าว แม่หมอมองว่าเขา เขาก็จะไม่หายไปจากไหน เขาเขาจะไม่หายไปจากคุณ นะคะ ไม่มีการบล็อก ไม่มีการตัดจบ แต่ก็ พยายาม action แต่คุณอาจจะไม่ ไม่โอเค <coughs> คุณอาจจะไม่โอเค คุณก็เลย เลือกที่จะเงียบแล้วก็ห่างหายไป แต่เขาก็พยายาม มีความพยายามที่จะเข้าไปส่อง แล้วก็มีความพยายามที่จะ action อะไรบางอย่าง ให้คุณให้คุณได้รับรู้ว่าเขายังรักและคิดถึงคุณอยู่ นั่นเอง อืม และสถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป อันนี้คือการ action ของเขานะ action ของเขาก็อาจจะ ก็มันก็ต้องอยู่ในสถานการณ์ของคุณด้วยว่าคุณเนี่ยอยู่ด้วยกันหรือว่าอยู่ห่างกัน ไกลกันหรือใกล้กันอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดไกลกันก็จะโพสต์ story สื่อโซเชียล หรือว่าถ้าอยู่ไกลใกล้กันทำงานที่เดียวกันหรืออะไรที่สามารถมองเห็นกันได้เขาก็จะมาวนเวียนหรือผ่าน เอ่อ เดินผ่านหรือ แสดงอะไรให้คุณได้รับรู้ว่าเขายังรักและคิดถึงคุณอยู่นั่นเองนะคะ แล้วทีนี้เรามาดูกันว่า แล้วสถานการณ์จะเป็นอย่างไรอะ ถ้าคุณเลือกที่จะเงียบนิ่งและก็เดินออกจากความสัมพันธ์นี้ แล้วสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรต่อ สถานการณ์จะมีการ ได้ มีการ action อะไร <coughs> อืม สถานการณ์จะได้เจอกันน่ะ <coughs> คล้ายๆกับว่ามันไม่ไม่ขาดอะ แล้วสถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อ จะได้มีการ action หรือจะได้เจอกัน นะ จะได้เจอกัน จะได้แบบ ได้เห็นกัน ก็คือ คุณก็ยังอยู่วนเวียนอยู่ในชีวิตของกันและกันอยู่ ถ้าเกิดคุณอยู่ไกลกัน เอ่อ ต่างประเทศต่างแดนต่างจังหวัดอะไรก็อาจจะดูกันในโลกโซเชียลอะไรเงี้ยนะคะ เอ่อ ก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์ในโลกโซเชียลอยู่นะคะ แต่ถ้าคุณ เอ่อ สามารถอยู่ใกล้กันหรือเห็นกันได้ ก็จะมีการเห็นกันอยู่มองกันอยู่ แอบมองแอบส่อง แต่ว่าก็อาจจะอยู่ อาจจะอยู่ต่างคนต่างอยู่ แต่ว่าก็แบบก็ยังมีความรู้สึกให้กันอยู่ ยังมีความรู้สึกแบบ ที่ดีให้กันอยู่ ยังยังรักกันอยู่อ่ะ อ่า ยังมีความรู้สึกรักกันอยู่นะคะ อยู่ตลอดไม่เคยห่างหายไปเลยนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบ เออ มาตกลงปรงใจว่าจะติดติดต่อกันในเรื่องของการเป็นแฟนหรือเป็นอะไรกันที่มันชัดเจนไม่ไม่ไม่น่าจะมีนะคะ แต่ ก็ยังไม่หาย ไม่มีการตัดจบไม่หายนะ ไม่หายนะ อืม เดี๋ยวมาดูไพ่ Romance Angel ความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรต่อไปอีก นะ ด้วยไพ่ Romance Angel นะจ๊ะ ขอสับให้ละเอียดหน่อย ว้าว Past Life Relationship คุณตัดกันไม่ขาดหรอก เอาเถอะนะ ยังไงก็ตัดกันไม่ขาด เพราะว่าเป็นคู่รักจากอดีตชาติ ว้าว Heart to Heart Conversation ก็คล้ายๆกับว่า คุณใช้ จิตกับจิตคุยกันน่ะ อืม คุยกันทางจิตวิญญาณ สื่อกัน ทางจิตวิญญาณนะ This could be the one เพราะว่าคุณคือคนที่รักกัน นั่นเอง Let your friends tell you wedding แม่หมอมองว่า คุณจะได้ แบบ happy ending อะ ไอการ happy ending ของคุณน่ะอ่าบางท่านก็อาจจะแบบ ได้คบหากันเลยนะ หรือบางท่านก็อาจจะแบบ ได้รู้ใจกันนะ เพราะมีคนสื่อกลางให้ มีเพื่อนสื่อกลางให้หรือคนอื่นที่เราสนิทชิดเชื้อนะ สื่อกลางให้ มาดูซิว่าเขาฝากมาบอกอะไรคุณในค่ำคืนนี้นะ เขาฝากมาบอกอะไรคุณ ในค่ำคืนนี้ We will have each other forever. เราจะมีกันและกันตลอดไปนะ อย่าเพิ่งทิ้งกันห่างหายกันไปไหนนะ อืมเขาฝากมาบอกคุณแบบนี้เลยนะ เพราะว่าคุณเน่ะเลือกที่จะอยากที่อยากที่จะเงียบและหายไปจากความสัมพันธ์นี้ เขาก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปไหนนะ เราจะมีกันและกันตลอดไปนะ I could see loving care in those eyes of yours. ฉันน่ะพบความห่วงใยในสายตาคู่นั้นนะ ของคุณน่ะ คุณยังไงคุณก็ยังมีความห่วงใยฉันอยู่อะไรแบบนี้นะคะ ฉันรู้ Your eye tell me how you feel. สายตาของคุณน่ะ มันบ่งบอกนะ ว่าคุณยังเป็นห่วงฉันอยู่อะไรแบบนี้ โอ้แบบมีความอะไรอาวรณ์กันแล้วหนึ่งนะ Please come back to me. ว้าว ฟินว้าวว้าววังโปรดกลับมาหาฉัน อย่าได้ทิ้งฉันไปเลย อย่าจากฉันไปได้ไหม โอ้ยฟินเนาะถ้าเกิดคุณเลือกที่จะนิ่งเงียบและเดินออกจากความสัมพันธ์นี้เขาจะบอกว่าได้โปรดกลับมาหาฉันคุณปิดคลิปแล้วก็ไปหาเขาคุณอย่าไปจากเขานะ เออ ต้องอยู่เป็นเพื่อนกันไปก่อน อย่าทิ้งเขาไป เออ สงสารเขา <laughs> I will still love you even though I won't get anything in return. ฉันจะยังคงรักคุณนะ ถึงแม้ไม่ได้รับอะไรตอบแทนก็ตามโถเขายังรักคุณนะ คุณอย่าทิ้งเขาไปเลยโถน่าสงสารนะแม่หมอเป็นคนขี้สงสารนะคุณอย่าทิ้งเขาไปเลยนะ กลับไปหาเขาไป จะเป็นอยู่ในฐานะอะไรก็ได้เชิญไป ไปไปเชิญไป <laughs> I will forever remember you in my heart. ฉันจะจดจำคุณตลอดไปโถน่าสงสารเขานะคะ ก็จบไปนะคะสำหรับ random นี้ แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ วันนี้ลาไปก่อน ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ จากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี